ก่อนอื่นก็ขออนุญาตกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนพร้อมกับ พูดง่ายๆพี่น้องชาวไทยทั้งคนที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายของเราคือท่านภาสกรบุญยลักษณ์ติดภารกิจสำคัญครับวันนี้ช่วงนี้ ไปถึงเดือนประมาณต้นปีหน้าเนี่ยภารกิจของเราเยอะมากนะครับที่มอบหมายให้กับผมนายวุฒิชัย เสาวโกมุทมาทำหน้าที่แทน ก็คือต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันเปิดจังหวัดคือวันที่1 ธันวาคมซึ่งวันนี้สถานที่ท่านยืนอยู่นี้ก็คือสถาน เรียกว่าสนามบินแม่ฟ้าหลวงใช่ไหมครับซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ก็คือท่านผอ.นะครับท่านผอ.แพรฟ้าหลวงคือผอ.การท่าท่านรองผอ.การท่าเป็นประธานหอการค้านะครับแล้วก็
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ รองสาธารณสุข
นะครับแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวตม.และทุกภาคส่วนขออภัยถ้ากล่าวมาไม่ครบนะครับวันนี้เราร้อยใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นปฐมฤกษ์วันนี้เที่ยวบินไฟล์แรกจากกรุงเทพมหานครนะครับโดยสายการบินที่สำคัญลงมาที่จังหวัดเชียงรายของเราเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าในประเทศของเรานั้นมีการเปิดประเทศแล้ว นะครับแล้วก็จังหวัดเชียงรายของเราเมื่อดำเนินการตามศบคกรุงเทพแล้วก็ตามคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าเอามาตรฐานทั่วไปเราได้มีการฉีดวัคซีนเกิน70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะตามมาตรฐานเลยและอื่นๆอีกมากมายวันนี้เราตัดสินใจที่จะต้องทำการเปิดประเทศเพื่อให้หนึ่งนะครับ พี่น้องประชาชนทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับเข้ามาเที่ยวจังหวัดเชียงรายของเราสองเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายของเราได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนกับสองหนาวที่ผ่านมาคือ2 ปีที่ผ่านมามันเงียบเหลือเกิน ด้วยภาวะไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทำให้สถานการณ์ไม่ใช่เฉพาะที่เรานะครับทั่วโลกเหมือนกันนะครับก็เกิดสถานการณ์ที่จะต้องเฝ้ารอป้องกันโรคติดต่อและประเด็นที่3ก็คืออยากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายมีความสุขนะครับก็พูดง่ายๆว่าท่านผู้ว่าจังหวัด เชียงรายคือท่านภาสกรบุญยรัตน์ได้ฝากบอกมาว่า จังหวัดของเรานั้นปลอดภัยทุกอย่างตามขั้นตอนทางสาธารณสุขนะครับทางการแพทย์และความพร้อมของเราไม่ว่าภาคราชการภาคประชาชนนะครับภาคประชาสังคมแล้วก็ส่วนในการทุกภาคส่วนพร้อมนะครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเอาแค่สั้นๆคือ2ข้อ ข้อที่1สถานที่ที่เขาเรียกว่าธรรมชาติสร้าง ธรรมชาติสร้างโอ้โห พูดง่ายๆถ้ำภูเขาน้ำตกเพียบเอาง่ายๆ สิ่งหนึ่งที่ท่านเคยได้ยินจากธรรมชาติสร้างคือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ที่ทุกคนทั้งคนไทยและคนทั่วโลกเอาใจช่วย13หมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำท่านเคยมาหรือยังท่านเคยเที่ยวหรือยังขอเรียนเชิญนะครับหรือแม้กระทั่งว่าผาฮี แล้วก็ขุนเขาอีกมากมายนะครับภูชีฟ้านี่สุดยอดทั้งนั้นเลยนี่คือธรรมชาติสร้างนี่แค่ยกตัวอย่างแล้วเราก็มีชายแดนติดกับ2ประเทศคือประเทศเมียนมาและประเทศสปป.ลาวนะครับเรามีด่านหลักด่านถาวรด่านผ่อนปลน และที่อีกส่วนหนึ่งส่วนสำคัญส่วนที่2ก็คือเมื่อกี้ธรรมชาติสร้างมนุษย์สร้างครับ เอ่ยชื่อท่านนี้ท่านคงรู้จัก อาจารย์เฉลิมชัย วัดร่องขุ่นอย่างนี้เป็นต้น วัดวาอารามสิ่งสวยงามมากมายเหลือเกิน ตรงนี้เป็นที่ทราบดีนะครับ ไม่ว่าทางโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาร์ทโฟน Google Map แล้วก็อีกหลายหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วข้อสำคัญคือกลุ่มเพื่อนฝูงก็มากลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มข้าราชการก็มากลุ่มข้าราชการ กลุ่มครอบครัวก็มากลุ่มครอบครัว ทางจังหวัดได้สั่งการนะก็ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนแล้วนะครับ เรามีทั้ง blue zone แล้ว อันนี้เดี๋ยวท่านพูดงงๆไอ้ blue zone คืออะไรพูดง่ายตามกติกาที่ต้องรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ ก็เรียนเชิญ พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวต่างประเทศทุกภาคส่วน วันนี้เชียงรายเปิดกว้างแล้วนะครับยินดีต้อนรับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าหากมีอะไรที่เราขาดตกบกพร่องในเรื่องใด ก็แจ้งมาทางจังหวัดได้ เราจะแก้ไขให้ดำเนินการตามให้ถูกต้องตามที่ท่านต้องการนะครับ ในวาระสุดท้ายนี้ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านผู้ว่าภาสกรบุญยรักษ์ส่วนราชการทุกภาคส่วนเราร้อยใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ไม่ใช่เราจะมารับเฉพาะสนามบินวันนี้วันที่1นะเราจะรับทุกวันเพียงแต่ว่าเราจะหมุนเวียนเปลี่ยนหน้าที่กันไปนะครับ ด้วยความเคารพครับ ไป ไปเตอร์ไปแอลไปเตอร์ไปแอลจังหวัดเชียงรา
เจียงไฮ้
ยสวัสดีทุกคนครับ